สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนะฮะป๊อปณัฐพงศ์ได้อีกครั้งแล้วนะครับกับรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยและนี่คือช่วงคลิกไทยแลนด์ เที่ยวไทยครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีที่ Challenger Hall ที่ 2 นะครับแล้ววันนี้นะครับที่นี่มีงานยิ่งใหญ่ระดับประเทศนั่นก็คืองาน OTOP City 2015 นะครับซึ่งงานนี้นะครับจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม 2015 จนกระทั่งถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2015 และงานนี้นะครับได้รับการเปิดอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาเองนะครับโดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และงาน OTOP City 2015 นี้นะครับจัดขึ้นโดยกรมพัฒนาชุมชนของกระทรวงมหาดไทย ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าทศวรรษใหม่ภูมิปัญญาไทยก้าวไกลไม่หยุดยั้งนี่เองนะครับแล้ววันนี้นะครับงาน OTOP ที่จัดขึ้นเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาและส่งเสริมฝีมือในการสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆ ขึ้นมาของแต่ละชุมชน และอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทาง เพื่อที่จะปล่อยให้ผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับออกไปสู่ตลาดโลกอีกด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะไปดูกันนะฮะว่างาน OTOP City 2015 ที่มีการรวบรวมผลิตภัณฑ์จากทั่วประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆ เด็ด ๆ ขนาดไหนนะครับเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับงาน OTOP City 2015 เนี่ยนะครับภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าภูมิปัญญาไทยก้าวไกลไม่หยุดยั้งเนี่ยนะฮะปีนี้เขาบอกว่าไม่เหมือนเดิมนะครับจากภาพ OTOP เก่าๆเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมลบทิ้งไปได้เลยครับเพราะว่างานปีนี้เนี่ยนะครับเขาใช้ชื่อใหม่นะครับว่า OTOP City Next Version 2 คำว่าเวอร์ชัน2 คืออะไรครับ แน่นอนครับเวอร์ชันที่2เนี่ยนะฮะจะต้องไม่เหมือนกับเวอร์ชันแรก เพราะนั้นนะครับที่นี่นะฮะวันนี้เขาเน้น OTOP ที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่จะสามารถส่งออกไปสู่ตลาดโลกได้อย่างทีเดียวนะฮะเพราะนั้นนะครับวันนี้เราไปดูกันนะครับว่าเวอร์ชัน2 เป็นอย่างไรครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าเป็นโซน OTOP Premium นะฮะซึ่งนั่นหมายความว่าบริเวณนี้นะครับเป็นโซนแสดงสินค้าที่มีราคาสูงที่สุดในงานเลยนะครับรวมมูลค่าสินค้าทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณมากกว่า 11 ล้านบาทไทยนะฮะโดยสินค้าแต่ละชิ้นเรียกได้ว่าพรีเมียมมากๆเลยนะครับ
ทั้ง 7 ตัวของเรานะครับที่วางอยู่ตรงนี้นะครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านครับและตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่บูธ Top Thai Brands นะครับซึ่ง Top Thai Brand เนี่ยนะครับมีทั้งหมดกว่า
ซึ่งโดยวัตถุประสงค์นะครับก็ เป็นแรงบันดาลใจนะครับของไทย Culture Nation Brand
45 แบรนด์หรือ 45 ยี่ห้อด้วยกันนะครับซึ่ง
สำหรับธุรกิจของท่านนะครับทั้ง
ภายใต้คอนเซปต์นั่นก็คือ Rising Stars นะครับหมายความว่าเป็นแบรนด์ดาวรุ่งนี่เองนะครับ
6 เฉดสีของเรานั่นเองนะครับท่านใดตอนนี้ที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมานะครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
รู้ นะครับกับตัวตนวัฒนธรรมของเรานะครับ
อัญมณี แฟชั่นนะครับรองเท้าเครื่องหนังกระเป๋าหรือแม้กระทั่งยานยนต์ครับเช่นมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งหลากหลายท่านนะครับอาจจะไม่ทราบนะครับว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยแท้ๆแต่ลองมาชมดูด้วยตัวเองครับเราจะทราบครับว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับเป็นฝีมือและความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยล้วนๆเลยครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ที่โซน OTOP Innovation นะครับซึ่งคำว่า Innovation เนี่ยนะครับก็หมายถึงนวัตกรรมใหม่นี่เองนะครับซึ่งถือว่าเป็นโซนหลักโซนหนึ่งเลยนะครับของงาน OTOP City 2015 Next Version 2 ครับเพราะว่านวัตกรรมเหล่านี้นี่นะครับแสดงให้เห็นถึงการพัฒนานะครับในเรื่องของความคิดและก็ความสร้างสรรค์ของคนไทยนะครับว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับสามารถที่จะออกไปสู่ตลาดโลกได้ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับและที่งาน OTOP City 2015 แห่งนี้นะครับก็มีการรวบรวมนะครับของอร่อยจากทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับทั้งหมดนะฮะกว่า 188 ล้านครับโอ้โหอร่อยมากๆเลยนะครับแต่ละร้านเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าของดี 77 จังหวัดถ้าหากว่าคุณเป็นคอนักชิมแล้วก็พลาดไม่ได้สำหรับงานนี้เลยนะฮะอร่อยจริงๆครับ หลังจากที่ผมได้ผ่านโซน OTOP ชวนชิมมานะครับด้านหลังของผมเนี่ยนะฮะ คนกำลังมุงดูอะไรกันอยู่ครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ทราบครับแต่ข้างหลังเนี่ยนะฮะเหมือนกับมีแม่ค้านะครับเอาสินค้ามาวางแบกระดินขายกันเต็มไปหมดเลยนะฮะซึ่งเขาว่ากันว่ามี2รอบครับท่านผู้ชมครับรอบแรกก็คือเที่ยงตรงอีกรอบหนึ่งก็คือ5 โมงตรงเวลานี้แหละฮะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขาจะเซลล์กระหน่ำลดราคากันขนาดไหนครับ ท่านผู้ชมครับงาน OTOP เนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นการสืบสานพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับซึ่งพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับในด้านของการสืบสานและอนุรักษ์ภูมิปัญญาของคนไทยเอาไว้นะครับและหลังจากที่ผมได้มาร่วมชมงาน OTOP City 2015 Next Version 2 ในวันนี้แล้วนะฮะทำให้ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าภูมิปัญญาของคนไทยนั้นนะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกและผมเชื่อแน่ว่าผลิตภัณฑ์ OTOP ของคนไทยนั้นจะก้าวไกลสู่ตลาดโลกอย่างแน่นอนครับท่านผู้ชมและสำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยก็หมดลงแล้วนะฮะผมกับคุณโอต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกับผมป๊อปณัฐพงษ์ได้ใหม่นะครับในช่วงคลิกไทยแลนด์ เที่ยวไทยสัปดาห์หน้าเวลาเดิมครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ